นี่คืออะไรคะเด็กมีปัญหาเหรอคะ
หายไป
นั่งฟังเพลงแล้วก็บีบไอตัวแป๊บๆเนี่ย นี่ตัวเราคงคายดังมาเห่าเรือบิน จนสิ้นใจยัง
เก็บหอนก่อนเก็บหอน
เอ้า
ไม่ควรใจ
ให้เหงา ไม่รักไม่ว่า
อะไร หารหกไม่เป็นไร หารหกเรื่องจริง
เอ้ย
น้อง
ฉันเป็นสุขเหลือเกิน
For you. Now there's a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her twenty-four seven when she
อ่ะ อ่ะฝากเนื้อฝากตัวกับบ้านสิงห์หน่อยเออคนนี้เขาคนบ้านสิงห์อ่ะเนี่ยแฟนชื่ออะไรนะ
อ๋อไม่ใช่แฟน
เมื่อกี้ยังบอกเลยโอมอะไรนะโอมโอมอ่ะ โอมบ้านสิงห์นะคนนี้เขาเป็นแฟนกับโอมบ้านสิงห์นะคะฝาก
ไม่ใช่เขาไม่ใช่แฟน
เพียงแค่รอยยิ้มที่เธอได้ส่งมาบวกกับสายตาเธอทำฉันหวั่นไหวทำให้หัวใจฉันลอยไปที่เธอ ก็แล้วทำไมมันเพลอไปรักไม่รู้ดูรูปเธอว่า
อะไรครับเนี่ย
ที่ฉันอู้
ก็ถูกใจอีกแล้ว
ช้าจะได้ไหมความรักของเธอมันเข้าตา
ฉัน
ช้าจะได้ไหมความรัก
ความน่ารักของเธอไม่เคยปานีใคร
When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh.